สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการ Maew
แอม
Channel นะคะ ตอนนี้เรามายืนอยู่ที่ พี พี Game นะคะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์นะคะ วันนี้น้องแอมมาทำอะไรคะ
สอนคีบตู้เต๋า
สอนคีบตู้เต๋านะคะ
อัน
วันนี้จะมาสอนต่างกันยังไงคะ
แล้วมันต่างไงกับตู้ทั่วไปอะคะ
อ๋อว่าตู้ทั่วไปบางตู้มันคุยได้ตู้นี้คุยไม่ได้แต่ตุ๊กตาเนี่ยมัน
อ๋อ
แบบว่าเรียงกันแค่สามตัวด้วย
อ่า มีเทคนิคยังไงคะ
อ่ะให้ตรงไปตรงนี้เลยตรงนี้
อ่า วันนี้จะบอกเทคนิคแบบว่าไม่เหลือเคล็ดลับไว้ที่ตัวเลยนะคะ
อ่ะ
เหลือสิเหลือ
ใครดูอยู่ตอนนี้นะคะ ให้คะแนนแล้วก็ให้ความน่ารักของน้องแอมด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ โอเค
ก็ให้คีบแค่สองตัวนี้นะคะเพราะตัวชิดมามันไกลเกินไปไม่ได้
ไหนเอ่ยเดี๋ยวดู
นี่สองตัวนี้
มันมีอยู่สามตัวซ้ายกลางขวา
ซ้ายกับกลางได้แต่
อ่ะเดี๋ยวป้ากลับกล้องนิดนึงให้เห็นมุมเดียวกันหนูอ่ะมันมีอยู่สามตัวนี้
ซ้ายกับ ซ้ายกับกลางได้หากถ้าเกิดจะคีบจริงๆก็ต้องเป็นซ้ายเลยถ้าซ้ายเริ่มไปกลางแต่ตัวขานี่มันไกลเกินไปไม่ได้
ตัวขวาไกลเกินไม่น่าเล่นเหรอคะ
ค่ะ
อ่ะลองดูค่ะ อันนี้เอาตัวไหนคะ
ตัวซ้าย
ตัวซ้ายสุด
เหลี่ยมไหนดี
คอแขน
โหได้แล้วเหรอ
หนูก็ดูซ้ายขวาเอา
เห็น
อ้าวมาเจิมปากทาง คุณพระควันคุณมาเจอตัวเองปากทาง ปัดโธ
เขาห้ามเจิมใช่ไหม ต้องนิ่งๆนะ
ก็ใครจะไปรู้ อืมนั่นไง
คิดว่าได้เหรอคะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่มานั่งวิเคราะห์สถานการณ์ว่าเมื่อกี้น้องแอมพลาดไปเพราะว่าไปเจิมตัวเองนะคะ ซึ่งนะคะได้แล้ว แต่ว่าการปล่อยตุ๊กตาเป็นแบบสไลเดอร์ ตอนนี้เขาจะคีบซ้ำนะเพื่อให้ได้
แล้วตุ๊กตาเนี่ยล่วงตรงช่องด้วยนะ
ป้าซูมหน่อยนะคะ เผื่อเขาจะได้รอบนี้ ให้โอกาสตัวเอง แล้วอย่าเจิมตัวเองนะคะ สำหรับคนคีบ เพราะว่ามันจะมีความรู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวนะคะ
เกี่ยวเหรอ
อ่าเกี่ยวไหมคะ
อ้าว
โอ้
อ้าว
สุดยอด
เหลี่ยมมันสวยจริงๆ
เหลี่ยมมันสวยมากเลยนะคะ
สวยมากเลยเหรอคะ
เหลี่ยมสวยไหมคะ ไงคะ ต้องซ้ำนะคะสำหรับงานนี้
อืม
ส่วนการคีบตู้สี่เหลี่ยมแบบนี้เรียกตู้อะไรนะคะตู้เต๋านะคะ
เต๋า
ไม่ได้น่ากลัวหรือว่ายาก
เสาสมชาย
เออไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ยากเลยนะคะ คือมีพี่ซึ่งเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ดูแล คือถึงจะไม่มีตัวที่เขาเรียกอะไรนะป๊า หมุนใช่ไหม
แป้นคุยแป้นคุยตุ๊กตา
ตัวหมุน แบบคุยก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบกลัวจะไม่ได้เลย พี่เขาดูแลอยู่นะคะสำหรับที่นี่น่ารักมากได้มาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็อย่าลืมว่าอย่าเพิ่งเจิมตัวเองนะคะ ให้ตุ๊กตาลงเกี่ยวเหมือนกันนะ
มันเกี่ยวเหรอ
เกี่ยวเหมือนกันนะทำให้ตื่นเต้น เกี่ยวไหมลูก
มั้ง
มั้งป่าต่อลุยต่อ
งั้นหนูลองตัวไกลแป๊บ
ว่าจะว่าจะได้ไหม
ตัวไกลคือริมขวาใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
อ่าลองดูค่ะ
อย่าเล่นได้
อ้าว คุณ
ตัวไกลก็ได้
ไหนคุณบอกว่าตัวไกลจะไม่ค่อยได้ไงคะ
ลืมบอกตัวไกลจะได้
คือตกลงตัวไกลก็ได้ไม่ใช่ปัญหาเนาะ
แต่มันต้องเหลี่ยมดี
อ๋อถ้าเหลี่ยมมันได้ก็คือโอเค
คือต้องเหลี่ยมดีด้วย เอานะคะวันนี้น้องแอมก็เอา
ค่ะ
กัปตันอเมริกันกลับบ้านทั้งหมดไว้ตั้งสามตัว
ใช่ค่ะคือเป็นครั้งแรกเลยที่หนูคีบตัวไกลๆมาได้ซึ่งหนูไม่รู้ว่ามันฟุกหรือว่าเหลี่ยมดี
ตอนแรกตั้งใจเลยไหมว่าจะจะเอาให้หมดทั้งหมดสามมุมเพราะตอนแรกแม่เห็นหนูไม่สนใจแล้วนะขวามือ
คือก็ ก็หนูคิดว่าไม่น่าได้เพราะว่าปกติคือหนูคีบขวาสุดไม่เคยได้เลยทุกตู้เต๋าเลย
เพราะฉะนั้นนะคะน้องแอมก็ทำให้เห็นว่า ไม่ต้องกลัวทุกสถานการณ์เนาะจะใกล้จะไกลหรืออะไรคือได้หมด
ค่ะ ค่ะ
นะคะได้หมดนะคะลองทำกันดูเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเหลี่ยมที่ถูกต้องนะคะก็คือต้องติดโล่ให้ได้คือคอแขนแบบนี้
อ่าเหลี่ยมที่ต้อง ค่ะ
คือต้องติดโล่เพราะติดโล่มันจะเหลี่ยมดีมาก
เหลี่ยมดีมาก
ซึ่งวันนี้ค่ะคีบได้สามตัวกัปตันอเมริกา
ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่คะ
เออสิบเต็มเท่าไหร่ดีสิบเต็มเก้าแล้วกัน
สิบสิบเต็มเก้าอีกหนึ่งไว้ทำ
สิบเต็มเก้าก็เกินดิ
สิบเต็มเก้าเกินจริงๆเลยค่ะ
คือให้เกินตัวเอง
คือหนูให้เกินตัวเองเลย
เกินมาตรฐาน
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อสุดยอดไปเลยนะคะตอนนี้นะคะเรียกคะแนนหน่อยใครดูแล้วสนใจชอบ
ต้อง ใช่ค่ะ
อยากติดตามน้องแอมต้อง ไปดูตรงไหนบ้าง
ก็กด subscribe เลย
แล้วก็มีมีให้ความรู้ทางเพจ
แฟนเพจ Maew Amp Channel เลยนะคะที่นั่นเนี่ยหนูจะลงการคีบตุ๊กตาเลย
ถูกต้องค่ะ
ก็คือเหลี่ยมแบบไหนหนูจะลงหนูจะลง
ค่ะ หนูจะลง หนูจะลง
และเมื่อถ่ายคลิปเสร็จแล้วพอถึงคิวปิดก็จะแนะนำเหลี่ยมทุกคลิป
ดีมากค่ะ โอเค
ค่ะ ซึ่งมีคำสอนของคลิปนี้ค่ะ คือเมื่อใกล้ป่องอย่าเจิมตัวเองว่าได้ ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์แบบหนูขึ้น
โอเคค่ะ
นั่นแหละค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้ขอปิดแค่นี้เนาะ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe แล้วก็ไปที่แฟนเพจ Maew Amp Channel นะคะ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บาย